เอาแล้วครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเรา JellyLab นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม WonderHero นะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการผ่านด่านและการเก็บดาวของ chapter ที่ 7 ด่านที่ 10 กันนะครับ ด่านนี้จะเป็นด่านสุดท้ายของ chapter กันแล้วนะครับ โอเคครับเรามาดูที่ตัว quest ของด่านนี้กันดีกว่านะครับ โดยในด่านนี้นะครับเขาบอกว่าต้องใช้อาวุธธาตุไฟนะครับ ตี part break ของทางด้านของตัวบอสนะครับ ให้แตกนะครับ หลังจาก 5 turn นะครับ ภารกิจที่ 2 นะครับ เราต้องได้รับผลของ Relation Slug นะครับ ไม่เกิน 2 ครั้งนะครับ ภารกิจที่ 3 นะครับฮีโร่ในทีมเรานะครับ ต้องมีตัวละครที่ไม่ต่ำกว่า 2 ดาวถึง 3 ตัวนะครับ ภารกิจที่ 4 นะครับฮีโร่ในทีมเรานะครับ ต้องไม่ตายเกิน 1 ตัวนะครับ แล้วก็ภารกิจที่ 5 นะครับ จบภายใน 10 turn นะครับ และภารกิจสุดท้ายนะฮะฮีโร่ในทีมเราต้องเลือดไม่ต่ำกว่า 50% นะครับผม จะมีแยกแค่ภารกิจเดียวนะครับ ก็คือตี part break นะครับ ซึ่งผมก็ไม่มีอาวุธธาตุไฟนะครับ ตัวที่เป็นอาวุธธาตุไฟก็เป็น buff ด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ตัวด่านกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่ตัวด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยในราวแรกของด่านนี้นะครับจะมีแค่มนุษย์หมาป่า2ตัวแล้วก็ มอนอีก4ตัวนะครับ
一刻も早く。
โอเคครับ เดี๋ยวจะเริ่มเดินเลยนะ
償タイム。
อืม
実践も勉強ですよね。
痛みは生きている証です。
実践も勉強ですよね。
อยากเดินไปนิดนึงอยากได้พับจังเลย โอเคครับ เดี๋ยวมาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะ โอ้ แย่เลยนะพอมันมอนมันตายมันเปลี่ยนพื้นนะครับ
一刻も早く。
อย่างนี้ผมโดนลดเกาะฟรีๆนะครับเนี่ย
実践も
償いなさい。狩りの時間だ。
ครับผมจะมายืน
痛みは生きている証。
真の魔法をお見せします。
อย่างนี้แล้วกันนะฮะ ฮิวไปก่อนครับแล้วก็ตีนะครับ เดี๋ยวมาป้าอยู่ตัวเดียวแล้วนะฮะ กับลูกน้องอีกตัวหนึ่งนะครับ เพิ่ม move up นะครับจะเดินขยับขึ้นมาเลยนะ
真の魔法。
แล้วก็
実践も勉強ですよね。
一刻も早く。痛みは
ยังไงดีนะ
真の魔法。
痛みは
โอเคผมยืนเป็นอย่างนี้นะครับ
生きている証です。
บัฟไปครับแล้วก็ตีแล้ว กันเสียเลือดเยอะนะครับ เพราะว่าในราวต่อไปเราต้องใช้เลือดจำนวนมากเลยนะครับ
一刻も早く。
実践も
ショータイム。償いな
โอ้เดินไม่ค่อยได้ด้วยนะฮะ
真の魔法をお見せし。
一刻も早く。
โอเคไม่เป็นไรครับ action เลยนะครับ เสียเลือดรัวๆนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเข้าสู่ราวที่2นะครับ ราวนี้ก็จะเป็นบอสเลยนะครับ มีเพียงแค่บอสกับ หมาป่าอีก2ตัวนะฮะ ผมต้องพยายามเดินเลี่ยงกล่องนะครับ
一刻も早く。
โอเคครับเดี๋ยวผมจะเดินมาทางบอสเลยนะ
実践も勉強ですよね。
ครับเดินมา buff ก่อนเลยนะครับ
痛みは生きている証。一刻も早く。
เขาเรียกว่าเปิดก่อนได้เปรียบนะครับ ครับตีเข้าไปโอ้โหอุ้ยกล่องพังแย่แล้ว ผิดคาดเล็กน้อยนะครับ
狩りの時間だ。
ไม่เป็นไรครับผมจานตีนะ
さて、お仕置きの時間だ。
โอ้ติด critical ด้วยถือว่าสวยอยู่พอสมควรเลยนะครับเนี่ย
償いなさ
真の魔法をお見せし。
い。一刻も早く。
ต้องยืน
償いなさい。怪我人はどこですか？
อย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมพอดีผม อยากฮิวก่อนนะฮะ โอเคครับบอสโดนตึงนะครับเดินไม่ได้นะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะใช้ตีฮิวเลยนะครับ
痛みは生きている証です。私に任せてください。一刻も早く。
ครับผม action เลยนะ น่าจะตีต่อได้นะครับ วอตฮิวนะครับ ฮิวขึ้นมา 2,200 ครับ ฮิวแรงมากนะครับถ้าเกิด damage เราตีแบบไม่ค่อยเข้านะ
償いなさい。
真の魔法を。
อันนี้ผมยังตีแรงอยู่นะเพราะว่า
実践も勉強。
เวลผมค่อนข้างเยอะแล้วด้วยนะครับ
真の魔法をお見せします。
แต่ถ้าเกิดเวลเรายังน้อยนะครับบอสตัวนี้จะเป็นตัวปัญหาแล้วเพราะมันฮิวแรงมากฮะ นี่ครับแปลงร่างแล้ว
実践も勉強ですよね。
ショータイム。一刻ショータイム。
จริงๆผมแนะนำให้เดินมาอยู่ฝั่งเดียวกันให้หมดเลยนะครับ
一刻も早く。怪我人はどこで。
真の魔法。
一刻も。狩りの時間だ。
อย่างนี้แล้วกันนะ
償いなさい。
เดี๋ยวยังไม่ใช้ตีเนาะ ผมคิดว่าน่าจะตายแล้วนะครับ โอเคครับโดยในด่านนี้ก็จะมีเป็นประมาณนี้นะผมเป็นด่านสุดท้ายของ chapter ที่7นะครับส่วนในด่านหน้านะครับเราก็จะขึ้น chapter ที่8กันแล้วนะครับใน chapter ที่8จะมีอะไรให้เราทำบ้างนะครับยังไงขอให้ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย